คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของ relationship anxiety ค่ะ หรือว่าความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์แบบ romantic relationship กับแฟนหรือว่าคู่รักของเรานั่นเองค่ะ สาเหตุ สอง อย่างหลักๆนะคะ ที่ทำให้คนเรามี relationship anxiety หรือว่าความวิตกกังวลในความสัมพันธ์นะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือ trauma นะคะ emotional trauma หรือว่า physical trauma นะคะ อาจจะเป็นบาดแผลนะคะ ที่เกิดขึ้นทางกาย แล้วก็ทางจิตใจก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดทางกายเนี่ย เช่นการถูกทำร้ายหรือว่าเคยเกิดอุบัติเหตุเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะคะ มันก็จะมีส่งผลมาถึงจิตใจด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าเกิดทางใจหรือทางกายสุดท้ายแล้วก็จะเป็น emotional trauma ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งการที่เรามี emotional trauma แล้วเราไม่ได้รับการเยียวยา ไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกวิธีเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเกิด anxiety ในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ มันไปกระตุ้นสมองการเอาตัวรอดของเราให้เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยนะคะ เป็นเรื่องของสัญญาณอันตราย สัญญาณการขโมย สัญญาณไฟไหม้ที่มันดังอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราตื่นตัวเกิดความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลานะคะ อันที่สองคือการกลัวถูกทอดทิ้งนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า fear of abandonment นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเรียกว่าเป็น บาดแผลที่เกิดมาจากวัยเด็กนะคะ แล้วพอเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วเรายังไม่ได้เยียวยาตัวเองค่ะ เราก็จะยังมีความกลัวสิ่งนี้นะคะ อยู่กับตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นทางแก้ก็คือต้องเยียวยาอย่างถูกวิธีค่ะแล้วก็มีสาเหตุที่สามด้วยก็คือเรื่องของการขาด self esteem นะคะ หรือว่าการมี low self esteem นั่นเองนะคะ เวลาที่เราขาด self esteem เนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่เราพูดถึงประจำอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่เราขาด self esteem เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ เราไม่คู่ควรกับการอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันก็จะมาพร้อมกับ anxiety หรือความวิตกกังวล คิดไปต่างๆนานาค่ะ เช่น เขาจะมีคนอื่นไหม เขาจะทิ้งฉันไหม ฉันจะไม่ดีพอหรือเปล่า มันจะมีวันไหนที่เขารู้ไหมว่าจริงๆฉันไม่ดีพอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จะคิดวน อยู่กับความคิดเหล่านี้นะคะ แล้วก็ทำให้เราเป็น anxiety ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือต้องกลับมาเยียวยานะคะ ที่ต้นเหตุต้องกลับมาพัฒนา self esteem ของตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องเรียนรู้แล้วก็เกิดความตระหนักรู้ให้ได้ค่ะว่าต้นเหตุที่ไปที่มาค่ะของอาการวิตกกังวลในความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยมันมีที่ไปที่มาจากอะไร ซึ่งอย่างที่บอกค่ะส่วนใหญ่แล้วก็คือมาจากวัยเด็กของเราถ้าหากว่าตัวคุณหรือแฟนของคุณหรือทั้งคู่เลยนะคะมี relationship anxiety นะคะก็แนะนำให้ไปพบผู้เชี่ยวชาญค่ะอาจจะเป็นโค้ชอาจจะเป็น นักจิตวิทยานักบำบัดได้หมดเลยนะคะแล้วก็ แนะนำให้เปิดใจคุยกันนะคะต้องมี open communication นะคะหรือว่าการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาแบบจริงใจแบบเปิดเผยนะคะแล้วก็มันอาจจะรู้สึกน่ากลัวในตอนแรกนะคะเพราะว่าเรากำลังเอาเรื่องความรู้สึกของเราเอาความกลัวของเรามาคุยให้แฟนของเราฟังนะคะแต่มันจำเป็นจริงๆค่ะสำหรับการที่เราจะมีชีวิตร่วมกันเนี่ยนะคะมันต้องมีการเปิดใจคุยกันนะคะมันต้องมีการเล่าถึงเรื่องที่เราโอเคที่เราไม่โอเคบาดแผลทางจิตใจต่างๆเหล่านี้นะคะมันต้องมีการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยนะคะแล้วก็ แน่นอนแหละนะคะ บางครั้งมันไม่ง่ายที่เราจะร่วมกันแก้ปัญหากันไปแค่สองคนนะคะ เพราะฉะนั้นการหาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยเราก็เป็น option ที่ดีมากๆค่ะ แล้วถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าคุณมี relationship anxiety นะคะ อยากแนะนำให้มาเข้า Workshop Awaken Couples นะคะ ซึ่งจะจัดในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ คุณจะไม่ได้รู้แค่เรื่องของการจัดการกับ relationship anxiety ค่ะ แต่คุณจะได้รู้ทุกอย่างนะคะ เจ็ด เสาหลักในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงแข็งแรงนะคะ กับคู่ชีวิตของคุณนะคะ คุณจะได้เรียนรู้นะคะ สิ่งต่างๆที่บ่อนทำลายความสัมพันธ์เพื่อที่คุณจะได้ไม่ทำนะคะ หรือถ้าทำไปแล้วมาเรียนรู้วิธีการแก้ไขกันนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ทักษะวิธีการนะคะในการรับมือกับความขัดแย้งและปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วทำไงเมื่อเกิดความขัดแย้งและปัญหาเหล่านี้ ให้เปลี่ยนมาเป็นโอกาสค่ะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสและทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยแข็งแรงแนบแน่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแต่งหรือยังไม่แต่งมั่นหรือยังไม่มั่นนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วหรือยังไม่ได้ใช้นะคะ ขอให้มาเข้าเถอะนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์กับทุกๆคนมากๆเลยนะคะ มาคนเดียวก็ได้ มาเป็นคู่ได้ยิ่งดีนะคะ แล้วพบกันวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ
สามารถลงทะเบียนได้โดยการแอดไลน์ แอท โค้ชนิดา มาสอบถามกันได้เลยนะคะ